สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่หน่อยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะอ่ะของวันที่สามนะคะพี่ๆจ๋าดูผลของวันที่สองแล้วกันนะคะ ซึ่งวันที่สองนะคะแอดให้เด่นที่หกกับหนึ่งไปนะคะ เด่นที่หกกับหนึ่งนะคะ ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะห้า สอง แปดล่างหนึ่ง หกนะคะ เด่นที่หนึ่งมาเด่นที่หกมานะคะแอดมีหกหนึ่ง อ่ามาในตัวกลับนะคะพี่พี่จ๋าตัวที่แอดเน้นเนาะหกหนึ่งนะคะสำหรับในรอบพิเศษเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ามาคู่กับหนึ่งหกนะคะตัวที่แอดเน้นไป ก็มาสองหน่อยนะคะส่วนล่างแปดเก้าแอดหลุดไปนะคะในรอบปกตินะคะหนึ่งสองเจ็ด อ่าหนึ่งสองเจ็ดแอดหลุดไปนะคะน่าจะมา เจ็ดหนึ่งสองให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะพี่พี่จ๋าเรายังจะได้อีกคู่หนึ่งนะคะ มาบนล่างเลยสองเจ็ดเด้งๆเราก็หลุดเลยนะคะในรอบ วี ไอ พี นะคะสี่สามสองนะคะพี่พี่จ๋าตารางเรานะคะสี่มาสามมาสองมานะคะอ่าสามสองแอดไม่มีนะคะพี่พี่จ๋าแต่ว่าตารางมาสามตัวส่วนล่างสี่สี่ สี่สี่มาชุดกันตัวที่แอดเน้นนะคะในรอบ วี ไอ พี ล่างนะคะ อ่ะมา ตามตอนของวันที่สามนะคะสำหรับท่านใด นะคะท่านไหนที่นำแนวทางของแอดไปเป็นแนวอ่าไปเสี่ยงโชคเด้อก็คงจะได้ใน รอบ วี ไอ พี เนาะแล้วก็รอบนี้นะคะ อ่าเฉพาะกิจพิเศษนะคะตามต่อแล้วกันนะคะแนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ทำเต็มที่แล้วเด้อพี่ๆจ๋าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะ อ่า นำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสูตรการคำนวณเนาะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะอ่ามาตามต่อกันของวันที่สามเลยแล้วกันนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะชื่นชอบใบเขียวตามใบเขียวนะ วันที่สาม ฮานอยวันนี้นะคะอันนี้คือเด่น เดี๋ยวเราจะมาดูเด่นตารางกันก่อน เด่นตารางเดี๋ยวก็ค่อยดูตัวที่แอดจับคู่เนาะเข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะเดี๋ยวเวลาแอดลงคลิปนะคะเพราะว่าแอดลงคลิปไม่เป็นเวลานะคะพี่ๆจ๋าดูงานด้วยนะคะถึงแอดก็ทำงานประจำไปด้วยก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดดีกว่านะคะ มาดูตารางตัวเด่นกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดมีแปด ห้า สามนะคะ เจ็ด หนึ่ง นะคะนะ เจ็ด หนึ่ง หกนะคะหกหรือเก้านะคะพี่พี่จ๋าสำหรับตัวเด่นสุดในตาราง แอดให้เด่นไปที่ห้า ให้เด่นไปที่ห้าแล้วก็เจ็ดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะว่าอาจจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะมาดูสำหรับเด่นที่ห้านะคะเด่นที่ห้าแอดให้ไปที่ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสาม ห้าหก แล้วก็ห้าแปดนะคะสำหรับเจ็ด เจ็ดแอดเจ็ดแอดหายไปเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะพี่พี่จ๋าสามตัวก็เช่นกันนะชุดการแอดให้กันไปที่สามนะคะกันไปที่สามก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะคะอ่ะมาตามตัวตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับเด่นที่ห้านะคะเด่นที่ห้าแอดเน้นไปที่ห้าหนึ่ง ห้าสามนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะ สามสี่แล้วก็สามแปดนะคะอ่ามีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ